หลายคนเนี่ยพูดถึงญี่ปุ่นก็จะเห็นว่าเป็นสังคมผู้สูงอายุนะคะแล้วเราก็เห็นคนสูงอายุที่ญี่ปุ่นแข็งแรงด้วยแต่ทราบหรือเปล่าว่าจริงๆคนญี่ปุ่นไม่ได้จะอยากอายุยืนขนาดนั้นนะคะมีผลสำรวจที่ออกมาล่าสุดนะคะชี้ว่าหลายคนเนี่ยอาจจะคิดว่าคนญี่ปุ่นอายุยืนอยู่แล้วนะคะแล้วก็โอกินาวาก็เป็นหนึ่งในบลูโซนนะคะที่มีคนอายุยืนที่สุดในโลกนะคะรวมถึงเป็นคนที่อายุยืนอย่างมีคุณภาพด้วยแต่ว่าผลสำรวจนี้กลับชี้ว่าจริงๆแล้วคนญี่ปุ่นไม่ได้อยากอายุยืนสักเท่าไหร่นะคะซ้ำร้ายยังมองในแง่ร้ายกับการที่ตัวเองต้องอายุยืนด้วยซ้ำเพราะว่ามองว่าตัวเขานั้นจะเป็นภาระให้กับลูกหลานในอนาคต เรื่องนี้ค่ะเป็นผลสำรวจนะคะที่ออกมาระบุนะคะว่าจริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่คนญี่ปุ่นกำลังกังวลก็คือเขามองว่าการมีอายุยืนถึงหนึ่งร้อยปีน่าจะเป็นผลลบมากกว่าผลบวกนะคะโดยมีผู้ตอบแบบสอบถามแค่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นค่ะที่คาดหวังว่าตัวเองนั้นจะมีความสุขถ้าอายุยืนถึงระดับนั้นโดยผลสำรวจนี้ชี้เห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนระหว่างคนญี่ปุ่นกับชาติอื่นๆค่ะไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกาจีนเกาหลีใต้เยอรมนีหรือว่าฟินแลนด์ซึ่งประเทศเหล่านั้นเนี่ยมองเห็นด้านบวกของการมีอายุที่ยืนยาวอย่างคนอเมริกันนะคะประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะแล้วก็คนจีน ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ คาดหวังว่าจะมีความสุขนะถ้าตัวเองอายุยืนได้ถึงหนึ่งร้อยปีส่วนคนอเมริกัน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนเยอรมัน ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะมองว่าการมีอายุยืนถึงหลักศตวรรษหรือหนึ่งร้อยปีเนี่ยน่าจะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิตมากขึ้นแต่ว่าคนญี่ปุ่นค่ะมีเพียงแค่ ยี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะที่อยากจะมีอายุยืนถึงหนึ่งร้อยปีซึ่งก็ถือว่าน้อยกว่าประเทศอื่นอย่างมากทีเดียวเยอรมนีเนี่ยอยากจะมียืนถึงร้อยปีเนี่ยนะคะ ห้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เกาหลีใต้ ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ ฟินแลนด์ ห้าสิบแปดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จีน หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สหรัฐอเมริกา หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ พูดง่ายๆคือประเทศที่ไปสอบถามเนี่ยส่วนใหญ่อยากอายุยืนกว่าหนึ่งร้อยปีเนี่ยเกินครึ่งนะคะแต่ว่าญี่ปุ่นเนี่ยไม่ถึงหนึ่งในสามด้วยซ้ำประมาณสัก ยี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะก็แปลว่าจริงๆแล้วดูเหมือนญี่ปุ่นเองซึ่งเป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุเยอะอยู่แล้วเนี่ยกังวลต่อชีวิตที่ต้องอายุยืนยาวมากกว่าชาติอื่นๆนะคะแล้วก็ดูเหมือนว่าจะมองโลกในแง่ร้ายสักหน่อยถ้าเขาต้องอายุถึงหนึ่งร้อยปีค่ะถามว่าเขากังวลอะไรบ้างมีประมาณสักสามประเด็นหลักด้วยกันหนึ่งก็คือกังวลว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นภาระให้กับผู้อื่นนะคะเพราะเขาว่าถ้ายืนอายุยืนเกินไปครอบครัวเพื่อนฝูงสังคมก็น่าจะลำบากนะคะสองคือเขามองเห็นแต่ด้านลบของการมีอายุยืนค่ะเพราะว่าเขาบอกว่าต้องเผชิญกับหลายปัจจัยที่เป็นผลกระทบนะทั้งปัญหาสุขภาพเรื่องของความเหงาแล้วก็ความยากลำบากด้วยนอกจากนี้คนญี่ปุ่นยังมองว่าถ้าอายุยืนถึงร้อยปีความสุขในชีวิตจะน้อยลงค่ะโดยผลสำรวจระบุชาวญี่ปุ่นมีค่าเฉลี่ยความสุขในชีวิตเพียง ห้าจุดเก้า คะแนนจาก สิบ คะแนนนะคะ ซึ่งถือว่าต่ำที่สุดในบรรดา หก ประเทศนั่นเองอย่างไรก็ตามชาวโอกินาวานะคะ ซึ่งเป็นภูมิภาคที่ขึ้นชื่อว่ามีคนที่มีอายุยืนที่สุดในญี่ปุ่นเนี่ยกลับมองอายุที่ครบ หนึ่งร้อย ปี หรือว่าการมีอายุยืนเนี่ยต่างออกไปค่ะ โดยชาวโอกินาวาเองเขามีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย ใกล้ชิดธรรมชาติ เขากินอาหารเพื่อสุขภาพ เน้นผักผลไม้ปลาถั่วนะคะ แล้วก็มีความสัมพันธ์ทางสังคมค่อนข้างสูง แล้วก็แน่นแฟ้นทีเดียว ช่วยเหลือเกื้อกูลกันเสมอนะคะ ทำให้มีอิคิไก หรือว่าเป้าหมายในการดำเนินชีวิตจึงอยากจะมีอายุยืนต่อไปนะคะแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เราต้องตามกันนะคะ ก็คือการไม่อยากมีอายุถึง หนึ่งร้อย ปีของคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่กำลังสะท้อนถึงปัญหาบางอย่างที่เกิดขึ้นในญี่ปุ่นหรือเปล่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสังคม หรือแม้แต่การครองชีพนะคะ แต่ในปัจจุบันนี้เราก็เห็นการเปลี่ยนแปลงในหลายด้านทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นนโยบายภาครัฐเทคโนโลยีนะคะ ซึ่งก็ต้องตามว่าอนาคตมุมมองต่อการมีอายุยืน หนึ่งร้อย ปีของคนญี่ปุ่นจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทีนี้ถ้าใครได้ดูซีรีส์ Netflix นะคะ Live หนึ่งร้อย เนี่ยนะคะ ซึ่งเขาพาไปดู Blue Zone ในหลายพื้นที่ที่มีคนอายุยืนเนี่ยจะเห็นส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือคนโอกินาวาเองนะคะ เขาก็ จะไม่มีเก้าอี้นะคะ ไม่แน่ใจเคยเล่าหรือยัง เขาจะไม่มีเก้าอี้ดังนั้นทุกวันเนี่ยเวลาเขาใช้ชีวิตในบ้าน เขาก็จะลุกลุกนั่งนั่งเหมือนกับการทำ
อืม
cardio ตลอดเวลานะคะ
อืม
แล้วก็ผู้ที่ทำตัวซีรีส์นี้เนี่ยเขาใช้เวลา ยี่สิบ ปีในการศึกษาพื้นที่ Blue Zone ที่เป็นพื้นที่ของคนที่มีอายุยืนแล้วมีคุณภาพชีวิตที่ดี บอกว่าสิ่งสำคัญที่สุดเลยก็คือต้องใช้ active life นะคะ คือต้องเดินตลอดเวลาปั่นจักรยานวิ่งคือมี
อืม
activity ที่จะทำให้ตัวเองแข็งแรงได้ แล้วก็เน้นอาหารที่เป็นธัญพืชมากกว่าเนื้อสัตว์นั่นเองค่ะอืม
โอ้โหถูกต้องเลยนะ
อืม
ลุกลุกนั่งนั่งเวลาไปเห็นคนที่เขาเข้าวัดบ่อยๆนะ
<chuckles> อืม
ก็จะเหมือนเหมือนโยคะไปในตัว
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่าบางคนลุกนั่งไม่ได้แล้วเพราะว่าไม่ค่อยได้มีอิริยาบถแบบนั้นนะครับพูดถึงอายุยืนต้องฝากแบบนี้แต่ก่อนไม่เคยเข้าใจคำนี้เลยครับ
อืม
จากไปในวัยอันควร
อืม
กล่าวคือยาวเกินไปก็ไม่ดีนะครับ
อืม
บางคนอายุยืนจริงครับแต่ว่ายี่สิบปีหลังนอนติดเตียงอยู่
อืม
อันนี้ลำบากนะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
life span คืออย่างหนึ่ง health span คือสุขภาพระหว่างที่มีอายุยืนเป็นอีกอย่างหนึ่ง
อืม อืม
อีกอย่างคือบางคนอายุยืนครับมีปัญหาสุขภาพ
อืม
wealth span ไม่มีอีก
อืม
เพราะฉะนั้นสามอย่างนี้มันมาด้วยกันนอกจากนี้เนี่ย เจอคนอายุมากจำนวนมากมายห่อเหี่ยวมาก
อือฮึ
เพราะว่าคนรอบข้างก็ไม่ได้มีเวลาใช้ชีวิตอยู่กับตัวเอง
อา
เห็นเพื่อนตายไปทีละคนย่ำแย่กว่านั้นคือบางคนลูกหลานไปก่อนตัวเอง
อ๋อ
เพราะฉะนั้นจะไม่น่าแปลกใจถ้าเกิดว่าคนอายุมากบอกว่าไป
ค่ะ
จำได้ว่ามีเศรษฐีชาวออสเตรเลียอายุหนึ่งร้อยสี่ปีแข็งแรงมากนะฮะ
อือฮึ
ไปเที่ยวมาทั่วโลกละ
อืม
ที่สุดตัดสินใจรู้ไหมครับ ไปทำการุณยฆาต
อา
เพราะว่าบอกว่า ให้โอกาสเขาเถอะเพราะเขาไม่รู้ว่าจะทำอะไรแล้วเขาทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปัญหาคือมีการถกกันเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะมากคือการุญยฆาตว่าทำหรือไม่ทำส่วนใหญ่เลยจะไม่มีประเทศไหนยอมทำแต่มีหนึ่งประเทศครับที่ยอมทำ
อืม ค่ะ อา สวิตเซอร์แลนด์
ถูกต้องครับอีกแล้วครับท่าน
อือฮึ
นะครับก็จะยอมทำหลายๆอย่างก็ไปแล้วก็ค่าในการที่จะฉีดยาให้คนตายเนี่ยการุญยฆาตเนี่ยประมาณหนึ่งล้านห้าแสนยูโร
อืม
หกสิบล้านจริงๆก็ทำที่ไหนก็ได้นะฮะแต่ว่าในประเทศส่วนใหญ่รู้สึกว่ากลัว
อืม อืม
แต่ถ้าเกิดว่ากลัวแล้วเนี่ยคนที่เขาอายุยืนอ่ะเขาอยู่อย่างไม่สุขกายหรือไม่สุขใจ
ค่ะ
คือรู้อยู่แล้วว่าว่ายังไงก็ต้องไปเนาะ
อืม
แล้วเจ็บอยู่แล้วก็ต้องจ่ายเงินค่ารักษาควรหรือไม่
อืม
แพทย์ก็บอกว่าไม่กล้าทำอะไรทั้งสิ้นเพราะผิดกฎหมายก็ฝากไว้เพราะว่านี่เป็นอีกหนึ่งมิตินะเป็นสิ่งที่ดีมากจะได้มองชรานุสติและมรณานุสติ
อืม ค่ะ ค่ะ
คู่กันไปเลย
จริงๆ ส่วนหนึ่งเลยอะค่ะ มี research ที่น่าสนใจเรื่องของการเกษียณสุขเนี่ย เขาก็บอกว่าความสัมพันธ์คือสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตหลังวัยเกษียณ
อืม อืม
หมายถึงว่าความสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนร่วมงานกับคนรอบข้าง
อืม อืม
เขาบอกเวลาปกติแล้วเนี่ย เราทำงานเราคิดว่า เอ๊ะ พอเราเกษียณปุ๊บเราจะใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แต่จริงๆเราจะคิดถึงที่ทำงาน
อืมอืมอืม
ไม่ใช่คิดถึงงานที่ทำ
อืมอืม
แต่คิดถึงเพื่อนร่วมงานใช่ค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญคือตอนนี้เรามี
อ๋อสังคมอ่าคิดถึงสังคมแล้ว
community
อืมอืม
หลาย community เพียงพอหรือเปล่าที่จะช่วย support เรา หรือว่าอยู่กับเราในวัยที่เราอายุที่ไม่ต้องทำงานแล้วไม่ต้องมีสังคมแล้วนะคะ
อ๋อ อืมอืม
เพราะฉะนั้นอย่าลืมเรื่องความสัมพันธ์หรือว่า relation เนี่ยสำคัญมาก
อืม
อย่าถึงขั้นแบบโอ้โหทำทุกทางเพื่อให้ชนะเพื่อให้เป็นที่หนึ่งนะคะ
อืมอืม อ๋อถูกแล้วเกลียดกันไปเลย
ถูกต้องนะคะ อย่าลืมว่าท้ายที่สุดเนี่ยเราเนี่ยประสบความสำเร็จแต่ไม่มีคนอยู่รอบกายเนี่ยก็เหงานะ
อืม
มีเพื่อนแต่ว่าไม่ถึงยอดเนี่ยก็น่าจะมีความสุขแล้วก็สนุกมากกว่าอืม
ถูกต้อง ก็ถูกต้องนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพอเกษียณแล้วอีกหกปีนะฮะเดี๋ยวมีสตูดิโอ Morning Wealth เดี๋ยวเดี๋ยว
เฮียยังทำต่อได้
มาดูอยากอยากดูจัดรายการด้วย
<laughs> ไม่ขนาด <laughs> ค่ะ
ไม่ขนาดนั้นนะ นะครับเพราะชีวิตหลังเกษียณสำคัญมีความสุขไม่มีความสุขอยู่ที่บริหารอย่างไร
อืม อืมอืมอืม
และการบริหารที่ดีที่สุดคือบริหารก่อนเกษียณนะครับเกษียณแล้วไปบริหารไม่ทันแล้วนะครับฝากกดติดตามกดไลค์กด
ใช่ค่ะ
Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือนไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆจาก The Standard Wealth กันนะครับ